สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการครัวกากๆ BY เชฟปูนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆสักหนึ่งเมนูเอาไว้ทานเล่นเป็นกับแกล้มหรือว่าเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ นั่นก็คือหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับผมขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็นำหมูกรอบที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันให้สุกพอประมาณนะครับ จริงๆหมูกรอบมันก็จะสุกมาด้วยตัวของมันอยู่แล้วนะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือสัก1ช้อนโต๊ะครับผมน้ำตาลทรายนะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นตัวนี้ก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะครับผม จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อยนะครับ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาสับนะครับ ตัวนี้ผมก็จะสับไว้แล้วนะครับ คลุกเคล้าผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมซอยลงไป ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ ตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมมากเลยนะครับผมด้วยตัวพริกกับกระเทียมนะครับ แล้วก็หอมพริกไทยป่นด้วยนะครับ ได้ที่แล้วส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูนี้ก็ทำง่ายมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำ3ชั้นคั่วพริกเกลือไปนะครับ รอบนี้ก็เลยอยากจะลองทำเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือดู ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำทานดูได้นะครับ ตัวนี้ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าจะทานเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูได้ครับ อยากให้ทำเมนูไหน อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ติชมกันได้เสมอนะ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ